ตีห้าค่ะ มานึ่งข้าวนะคะ นี่นึ่งข้าวพร้อมจะทำข้าวปุกค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลัง คั่วงานะคะ
บาดาบาดา
สวัสดีค่ะ เจอกับแพทสาวดอยอีกแล้วนะคะ โอมูชเปอร์ก็กันเนาะตีนี้ไงเกลเลยจะเดินเนาะวันนี้นะคะ แพทก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีพิธีมัดมือให้พ่อนะคะ เรียกขวัญให้พ่อนะคะ เพราะช่วงเนี้ยพ่อไม่ไม่พ่อไม่ค่อยสบายนะคะ เราก็เลย จะเรียกขวัญให้พ่อนะ เอาลูกหลานกลับมาให้ครบ แล้วก็ทำพิธีขอขมาอะไรพ่อนะคะ ก็เลยวันนี้กลับมาถึงตอนเย็นก็ดึกแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาเตรียมเมตอของเรานะคะ นี่ก็คือข้าวต้มหัวแหลมนั่นเองค่ะ มา อันนี้เราจะทำ ข้าวต้มหัวแหลมนะคะ อันนี้คือถ้าสมมุติว่าเราใช้อันเวลาเราทำพิธีนะคะ เราจะไม่ใส่ถั่วแดงนะคะ อันนี้คือพี่ๆทุกคนน่าจะทำได้กันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสามสามจุกนะคะ เอามารวมกันนะคะ ก็คือวันนี้ค่ะ แพทกลับมาดึกนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องมาทำกลางคืนนะคะ ถ้าสกปรกนี้เราก็เอา นี่ค่ะ ถู หรือว่าหาผ้ามานะคะ แต่ปกติแล้วว่าเด็กๆเราก็ทำแบบนี้เนาะ เช็ดเช็ดให้มันสะอาด แล้วก็ทำ คือตัวผู้นี่แพททำไม่เป็นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวเมียนะคะนี่ อันนี้ค่ะ พอได้สามอันแล้วนะคะ แล้วก็มามัดรวมกันให้เป็นสามจุกอย่างนี้นะคะ ไม่แตก นี่ค่ะ ได้ละ โอ้ไม่ได้สวยเหมือนหน้าตาเลย ทำออกมา อันนี้คือตัวเมียนะคะ ที่เราจะใช้เป็นในพิธีนะ อันนี้คือเราจะทำกินเองนะคะ ตัวเนี้ยเราจะทำกินเอง ถ้าเราใส่ถั่วมันจะทำให้อร่อยมากขึ้นนะคะ เราก็เลยต้องใส่ถั่วเพราะว่าแพทอะชอบกินอันที่ใส่ถั่วนะ อันที่ไม่ใส่ถั่วคือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ นี่เป็นตัวผู้แล้วก็อันนี้เป็นตัวเมีย แล้วเวลาเราทำเนี่ย แล้วก็เวลาเราทำเนี่ยเขาไม่ให้โดนใส่หัวเข่านะคะ เพราะว่าถ้าเราโดนใส่หัวเข่าแล้วมันจะทำให้ไม่สุกนะ อันนี้คือความเชื่อแล้วก็ตั้งแต่ตอนเด็กนะ เราก็ทดลองมาแล้วว่านั่นคือความจริงค่ะ <laughs> คือถ้าเราเอาเมตอเนี่ยไปโดนใส่หัวเข่าเราอะมันก็จะทำให้ไม่สุกนะ แล้วก็ไม่สุกจริงๆด้วยนะ งงเหมือนกัน งงเหมือนกันว่าทำไมออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะไฟไม่แรงหรือเปล่าเนี่ยน้องแบงค์บอกว่า <laughs> น่าจะ ไฟถ้าจะไม่แรงนะคะ <laughs> นี่ค่ะเรียบร้อยได้คู่แล้วนะคะ แบบมาสเตอร์เชิญเนี่ยเดี๋ยวค่ะ
ไม่มันคือใบอะไร
นี่ค่ะเรียบร้อยอันนี้เราก็จะใส่กินธรรมดาโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยไปทำอะไรนะ ข้าวปุ๊กกันต่อพรุ่งนี้นะคะวันนี้ดึกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะตอนนี้เราตื่นกันแล้วนะคะคุณแม่ตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะ มานึ่งข้าวนะคะนี่นึ่งข้าวพร้อมจะทำข้าวปุกค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลัง คั่วงานะคะ อ่าเช้านี้หนาวเหมือนเดิมค่ะ
นะฮะ นี่เนี่ย เลิกเป็นดาหรอ
就是那样的，
เลิกเป็นดาแล้วมั้ง
เตรียมของที่จะ มัดมือให้พ่อนะคะ หมูไม่ตอแล้วเขามา
ตอนอุ้มอี
นี่ค่ะข้าวต้มหัวแหลมของเราเมื่อวันที่เราทำสุกเป็นที่เรียบร้อยอ่ะไม่โคมผ่าเลยเนอะ
โอเค
อะโคลินอ๋อ อันนี้นี่คุณแม่เก็บไว้แล้วนะคะอันนี้คือกินไม่ได้นะคะ ไว้ทำพิธีนะคะ เมื่อวานเราต้มนะคะเราใส่อันที่แบบอันนี้ด้วยอันหนึ่งก็คือจะเป็นใบเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะคือประมาณว่าแก้เคล็ดทำให้ ข้าวต้มหัวแหลมเนี่ยค่ะสุกนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ นั่นแหละ นี่ค่ะนี่น่าทานมากอาจจะบอกว่าถ้าใส่ถั่วนี่คืออร่อยมากเลยนะ
มองแล้วเป็นลัก
ก็เหมือน
องค์กว่าตามหลัง
อืม
อาตาคุบิเจ๊ตีว่าไปชิ นอมาแต่เดียวก็ละบ
อืม
ก็ละรนะอี
นี่ค่ะ
ตาคุบิ
คุณแม่
ยาตุ
คุณแม่ให้พรแต่เช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตามข้าวปลุกกันค่ะแต่ก่อนเราตามใน ใน ในชั่วโมงนะคะ <laughs> ในชั่วโมงเขาเรียกอะไรนะ
เอาเตะแล้วโคเอาไปเตะชั่วโมง
แต่ก่อนเราตามในชั่วโมงนะคะแต่ตอนนี้เราไม่ได้ตามในชั่วโมงนะจะตามในถุงนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการค่ะว่าทำยังไงนะคะ วิธีการตามข้าวปลุกแบบใหม่นะคะคือใส่ในกระสอบแล้วก็ตามนะคะ อันนี้น้ำมันงางาขาวนะคะที่ เราคั่วเมื่อกี้แล้วก็อันนี้เป็นงาที่เราปลูกเองนะคะไม่ได้ซื้อมา แต่ก่อนนี่เราจะใช้ เราจะไปตามใน ที่ตามข้าวนะคะ แต่สสมัยนี้คือเอาให้แบบสะดวกสบายง่ายขึ้นเนี่ยค่ะก็เลยตามในถุง แล้วก็ถ้าตามไปตามมาเดี๋ยวเราก็ใส่งาเนี่ย อันนี้ถุงใหญ่ไปหน่อยนะคะ ใส่งา เพื่อความหอม อร่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะคะ นี่ค่ะ พิธีที่เราจะทำนะคะ เอาให้
ปาลาเลตนะก็
ต้องเป็นพี่คนโตนะคะทำก่อน
ปาจีรูตัวให้คือว่าตา
ปาลาเกกินากอยนาเฮามีเฮาซอร์เกเฮาภาษาคุโรอุดาเกอุดโรซอร์เกอุดนาทีซอร์เก อุดพลูซอร์เกอุดทัวซอร์เกอุดตะฟูซอร์เกอุดตะชาซอร์เก คือกอยนาลาจิจิฮกิลาจิเซเกกิ
อันนี้เป็นพี่ชายนะคะ
กิตาซากิ ตาบาเออ
คนที่สอง ลูกคนที่สองของพ่อค่ะ
โลนาเฮากิเก อุดพลูดดิกุดมาโดดพดโบเออฮกิ มาตาซาพีกิโรโตกิโรจิกิโรโตกิโรตาตา รูปาลาเอรูปาลารูปาลาเอ
อืม มาซาโร
ก็จะเป็นลูกทั้งสี่คนนะคะที่เคาะเรียกขวัญให้พ่อค่ะ แล้วก็ต่อด้วยคนที่มาร่วมงานค่ะ
มีคนละกูยาดสอยมีซ้ำนะ เออ ไม่ครับปะเนี่ยตัว
ไอ้น่าจะต่ออีกสองคน
อันนี้อันนี้ อันนี้พือของเรานะคะ
น่าจะไหนไม่รู้
มาด้วย เออ ก็กะลิ
ไม่แง่หรือ
มีก็กะลิ อันนี้พือพือทำคนสุดท้ายนะคะ พ่อตาค่ะ พ่อตา นะฮุก็ปลื้มมีเผื่อนี่ไหม
ปรืบุญปา
และปลื้มปากกันละนี่ นี่ปะ ไปปะ
อืม
ปลื้มปะละแก ปลื้มปะแก
ฝ่ายไรฝ่ายไรกี่เราจะเจ็บ
ปลื้มปะละแก ปลื้มปะละแก
เราช่วย
อืม
ฝ่ายอะไรแก
โอเค
เกียร์เราจะเกียร์เราช่วย
มานะคะ
อะไรแก
นี่ค่ะ พี่พีเดินมานะคะ มาถึงแล้ว พี่พี เดี๋ยวจะล้อจะพอละ สรุปพอ นี่มัดมือให้พ่อนะคะ อันนี้เป็นพี่สาวของพ่อค่ะ นี่มุกอะ พี่สาวของพ่อนี่ยังแข็งแรงนะยังเดินนะพ่อหนูนี่เดินไม่ไหวแล้วนี่พ่อไม่ นะ พ่อไม่กินยานะ แล้วเด้อพี่ เด้อ เดี๋ยวเราจะให้พือๆร้องเพลงให้เราฟังนะคะแกอ่ะแกแล้วทาเล็บเลอเนาะทาเล็บ อ่ะเอ๊ะทำไมอี
นอคือลี นอคือลีจอมีคือโซ ทอคี บี ทอคี บีดอกดอ โค นอ คือลี จอ มีคือลา นอกาลือพบลาวาแค่ยนอ พุดาซา ทอคีบิดอก ตุตา นอกาลือพบลาวาแค่ยนอพุดาซา นอก บุ นอก บุจอมิกุเน โอดอกา โอดอกาเลนอเล นอกุเน นอกุ เนจอมิกบุ โอดอกา โอดอกาเลนอคือ นอ คือลี จอมีคือแชนะคือลีจอมีคือแช โอดอกา โอดอกาพอมัว แล นอคือลี นอคือลีจอมีคือโซ
ปติมาฟังนี่
เดี๋ยวก่อนไฟไม่ลุก
โอคีเบ โอคี เบดอกาดอโค สุติติ ดีนาเดโซสิติติดีนาเดโซ กูนาเพ กูนา เพดาสนาโล กูนา เพดาสนาเจ ก็ลือแล้วก็แล้วก็ชิชิ牛肉
<laughs> ก็ลืมเว้ยพื้นนี่ท่านเนี่ยนี่สิอยากเกี่ยวกับเรื่องนั้น ละ ไอ้แกนละไอ้แก
他那的教呢，
ท่านเนาะเด้อเจาะ
嗯，没拿把这块他呢，
นะ พื้นเนาะพอจะคว้าท่านเนาะ
เลิกเลย
เล็บเลยเนาะเออไอ้เรื่องนั้นแล้วก็พี่ๆนึกจะ
อ่ะ รัด
<laughs> นี่เละนี่เละเรื่องนั้นแล้วก็พี่ๆนึกทับเลยเนาะ
嗯，皮个就是你
พี่ๆอยู่ไปเสีย
你皮是
ฮะ
你皮没
มันหมุนไม่ได้ครับ มูลูฮือพือฮือพือฝึก
นะเอาลูกเลยลูกแม่เป็นคนเก่ง
ภาษาไอ้ว่ากะยอนะ
เป็นคนไม่รู้
พื้นไม่ได้เฮ้ยหนูไม่แปลเลยภาษาไทยใช่ยะ
啊，不是ภาษาไทย 我鸟，我鸟。
ฮะ มาปอมยอเนาะเออนี่ค่ะนี่เป็นเพลงของหนุ่มสาวนะคะในสมัยก่อนนะคะที่พือๆนะคะเอาไปจีบพีพีนะคะพีพีเมื่อกี้ขึ้นไปแต่แต่พือๆบอกว่าคือพีพีอ่ะร้องเพลงไม่เป็นนะเดี๋ยวต้องเอาคุณแม่ค่ะมาจับคู่กับพือๆนะร้องเพลงคู่กันเนาะ นี่ค่ะเรามากิน ข้าวปุกนะคะข้าวปุกนี่ค่ะเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศในบ้านนะคะที่ โมกาพัตตีนะคะพัตตีร้องเพลงกินเหล้ากันนะคะหมายถึงว่าเป็นประเพณีนะคะของเราที่เราต้องทำแล้วก็มีการสันสานกันนิดหน่อยค่ะ อันนั้นคือกับข้าวที่เราจะทำในพิธีนะคะ ก็คือเราใช้หมูดำนะคะ หมูดำทั้งตัวเลยค่ะ โอ้กว่าจะหาซื้อหมูได้นะ หายากมากเลยค่ะ แล้วก็ค่าหมูนี่ ราคาหมูนี่คือแพงมากเลยนะคะช่วงนี้
ป่าเลิกละเกนี่
บ้า บ้า ละละไทยแกเนอะ <laughs> แต่แต่ก่อนพ่อก็ร้องเพลงแบบเนี้ยค่ะ ทุกครั้งนะคะที่เรามีพิธีนะ แต่พ่อบอกว่าวันนี้คือไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวแล้วพออุ่นพอเราอยู่ แล้วอาจจะอาจจะ แม่พี่เดี๋ยว เต้นน้ำขอพี่ เต้นน้ำขอพี่แต่กับกู มึงตัวเราอะไร ไอ้สมุนคน เออ กูแล้วแม่อู้ สนุกนะเราสุดดีเด้อ ปาลาเกเฮาหน้าเกเฮา อืออือ สอเก เขาก็มาอยู่
你把人这啥草的，把把人都都草草的没了，没了，
เอามาเอามานี่
啊，该那我咱都没完了。
เราก็ มัดมือเรียบร้อยนะคะ เราจะ แขวะสิ บ้าดาวบ้าดาว สา มีอะไรเนาะจ๊ะจ๊ะ เนาะจ๊ะจ๊ะ
โอ้สิดาโอ้สิดา โอ้สิขว
โอซิโก เนาะเนาะ
你把我穿人那里。
เนี่ยเนี่ยไม่ตั้งใจ กินข้าว กินหัวข้าวก่อนนะคะ พิธีตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ไอ้ปืน
มัดมือ แล้วก็เราก็จะกินข้าวกันนะคะ
ครอบครัวนั่งครอบครัว
Lete nu kre nu kre na. <laughs> Anda ke o du ko le nu na.
ตอนนี้นะคะ พิธีมัดมือของอาพ่อแพทนาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มัดมือแล้วก็ปกเลิกเควซิดาเนาะเควซิดาวีลีเนาะก็คือเสร็จพิธีเนาะ เดี๋ยวใครก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ แพทขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แพทด้วยนะคะ เดี๋ยวแพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กับบรรยากาศที่เรามัดมือเสร็จแล้วนะคะ